ที่ผมไหม
เหรียญหนึ่ง
เฮ้ย มีคนเลื่อนไหม
ผู้ใดผู้ใดเลื่อน
เอ้าหยิบตังค์ไปใส่เบิดวะ
พร้อมมาพร้อมมา มาไปแล้ว
นี่พี่เฟิร์สเอดห้าอัน
นี่ first aid อยู่นี่อันหนึ่ง
เฟิร์สเอดห้าอันอยู่นี่
เออได้ละได้ละ <coughs> รู้เลย
ฟูเกียร์
พวกเกียร์เกียร์อะไรกระสอบพวกมึง
อ๋อ เอาเก็บเสียงมาพี่เก็บเสียง เอ อาร์ นี่
อ๋อ
แม็กดำนี่ไหมนี่ไหมนี่ไหมเก็บเสียงเออ
แม็กดำนี่วะ
แม็กดำบ่มีอ่ะ
ยิงกันยิงกันอยู่ข้างหน้า
อันนั้นเดี๋ยวเดี๋ยว
แต่ว่า
เดี๋ยวยิงได้ปะนั่นน่ะมักเขียวเห็นป่ะน่ะ
นี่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  ใช่ล่ะ
มักเขียวน่ะเห็นป่ะบอสตินั่นน่ะนี่ยังสัตว์
บอทป่ะน่ะ
ไปมัน ไอ้เหี้ย บอสบอสเดี๋ยวก็รู้เอง
ไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกำลังน็อกกำลังน็อก
ไปไปเลย
เดี๋ยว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 
ไปแล้ว
ไปแล้วไปแล้ว
มาฟิว
ไปแล้ว
กิมรถไว้มันอยู่เลย
ไปแล้ว
เนี่ยมันจะขี่ว่าไป
กูเปลี่ยนใจแล้ว กูเปลี่ยนใจ
จอดทางด่วนรถไป
ไปยิงใกล้ๆดีกว่า
เออรู้
เอาแก้ปวดวะพี่แก้ปวดวะหาย
รับไหม
เออไปใกล้ดีกว่า
ไงเพิ่งเห็นไง
เอาแม่งที่สัตว์
เอาแม่งนี่สัส เอาแม่งเลย
ตาย
<laughs> เออของจริงว่ะของจริงว่ะ
นี่ของจริง เห็นไหมอ่า
ไหนวะแค่ไหนกันเชียวอะ
ของจริงเลยทีมกันเองเลย
<laughs> เปลี่ยนสามอย่างก็พี่วะ
ไปเลยไปเลย
นี่เลยนี่เลยมากเรื่องไปเลย
นี่เสียงมันยิงกันเลย ใต้มือกูเนี่ย ตรงนี้ได้เข้มนี่ตรงนี้มาส่ง
มึงเสียวของไหนแท้มึงจะไปแท้
นี่มาส่งเนี่ย
รถรถอย่าง
ทีมเลย ยิงกันยิงกัน อย่าเพิ่งเปิดนะอย่าเพิ่งเปิดนะทีมกันนะ น่าวิ่งเออวิ่งเออ
เต็มเลยนี่นี่นี่ บลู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 
โอ้ฟังนี่สองตัวไอ้เหี้ย
มันจะไหนวะ
เหี้ยมันตีกันแม่งมึงมึงแม่งแทรก
หมด
มีอีก
กลาง
หมดหมดหมด
ฟิวมีอีกฟิวมีอีกมีอีก
ไอ้เหี้ย
เออมันแรงมาแล้วไอ้เหี้ย หนักเลย
เข้มอยู่ไหนวะ ยิงไปเข้มยิงเข้ม
หลังรถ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 
เอ้ย
โอ้มันนอกว่ะไอสัตว์สวยฟิวเอามา
เฟี้ยวกูหน้ามืดเฟี้ยวกูหน้ามืด
กูมากูมากูมา
โอ้โหยิงหัวกูหาย
เขา
วัดฝากโบ
เลย
เขาตีกันเขาเรียนดีกันเลยข้าจะแสกกลางเขาเลยกลัวตายนั่นเถอะ
reset ก่อน reset ก่อน
กูมากูมาเข้มกูมา
ใจเย็นนะใจเย็นนะ
กระโดดลงรถนอกสองเลยเมื่อกี้
อืม
เอาประกันมาอยู่ทั้งบ้านมึงยิงตายเลยฟิว
ยังยังยัง
หายาน้ำนะยาน้ำหายไปเลย
ยิงหมูมันตาย
มึงบอกของมาฉาดเหรอ
เบื้องจากข้างหน้าเมื่อกี้เนี่ย
เออ หมูมันตายแล้วเนี่ย มันมาเอ๊ะ
ออกหรือเปล่า
ข้างนอกเนี่ย
โอ้ย เจอปืนนักปืนนัก
โอ้ยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่
ปืนนักมันเล่นปืนนัก
เหี้ย
เฮ้ย
เนี่ยมันเล่นปืนนักอะปืนอะไรไม่รู้เนี่ย เอ ดับเบิลยู
น็อกตัวนึง มาปืนนักน็อก
สวย
หลังต้นไม้นอกไป
ข้างบ้าน บอบอ
ยังยังเหลือว่าขอบขอบเนี่ย
วงป่ะ
บุ้ม
กระเป๋า
โอ้โหเข่าหัวกูโอ้โห
ใจเย็นใจเย็น นี่อะไรเห็น เจ็บเจ็บเจ็บ
โอ้โหอยู่ข้างนอกว่ะ
นี่อยู่กำแพงเนี่ย
ใหญ
เออน่ะอยู่กำแพงนั่นแหละ
่
เจ็บแล้วมันเจ็บแล้ว เข้าหัวไปเม็ดนึงอ่ะ เดี๋ยวกูหาเน็ตกัน
น่าเพื่อ
ไกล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 
นี่อะไรเห็น
น็อกน็อกน็อก ไก่น็อกไก่น็อก
อ่าอยู่หมองมาศพมัน
ระเบียงระเบียงระเบียง อ๋อ อ๋อ อ๋อ
มีมีตีไหมมาเด้อมีตีไหมมา
เออเออ
ตีเสือกตีเสือก
เอาอย่าปิงสิลูก
ตีเสือกอยู่ตรงนี้ตัวนึง
ของวะ
แลกขามช้างไปแล้ว
โอ้
เออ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 
เลือดแตกกูถอยกันเลยเฮีย ไหนแมวของไง
อ่าเดี๋ยวแป๊บแป๊บโอ้โหบัทัดทันปะเนี่ย
ทันทันทัน
เออ
ปั๊มไปปั๊มไปปั๊มไป
ปัญญาอยู่ปัญญาอยู่ปัญญาอยู่
อยู่นี่มีศพ
ปั๊มไปไอ้เบิ้งไงอยู่
ข้างหลังนี่ศพเพียบเลย
อยู่ใต้เนินน่ะใส่มือ
ศพเพียบด้วยว่ะ
คว้าคว้านี่ตายเบิ้ลไปเนี่ย อ๋อกูกูได้คำตอบแล้วกูแล่นกลับกัน
ยังยัง
มือหัวแตกแล้ว
เออมันนอกเว้ย
บนบ้านหัวแตกฟิวบนบ้านหัวแตก
เออ
เอ้ยยังอยู่นี่หว่าเฮีย
มันมันถึกชิดว่ะมันถึกชิดมันถึกชิด
แจมเอาแจมเอา
เหมือนบ่
ยังยังยัง
อย่างนี้บูโซนปลาเอาไปดูข้างบ้านน่ะ บอล
แป๊บนึงแป๊บนึง
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เอาละโดนแล้ว
เรียบร้อยก่อน
โอ้โห
บูโซนเพียบเลย อ้าวนอกว่ะ ขวาอยู่ขวา
โอ้ ยากูเบิดไอ้เหี้ย
ยุบกูเต็มเลยบันอย่า
แป๊บนึงแป๊บนึงไปหามึงบ่ได้ ขอยานะขอยานะ
นี่นี่ศพนี่
ยายา
นี่ไอ้ศพนี่มึงเต็มเลยมึงหาเอาเลย ออกเลยนะออกเลยนะ
เออ
เดี๋ยววงแรง
วงแรงก็ต้องเล่นน่ะ
เอารถออกวะ เอารถออกวะ
ออกมาได้ถึกรูด
เอาหนีเอาหนีอย่างเดียวนะ
ถึกรูดฟรีอ่ะมึง
เรา
ได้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 
ต้องเล่นกับมันอ่ะ
มึงจะออกบอแค่นั้นแหละ ถามเบียร์เนี่ย
ออก
เบียร์มาดิ
หึ ออกได้ป่ะ
อ๋อเล่นเลยมึงหยอกไปหยังออกเองก็ตายเขา
เออเรียนเลยเรียนเลยเนี่ย เออเรียนเลยเนี่ย
โอเค
เออ มันบ่ไปมันก็บ่ไปหรอก ปั๊มยาสูบเลย
วันมานะ เหมือนมันอยู่เทิงบ้านอ่ะ
ปังหัวกูแตก
ระเบียงระเบียง
บอลหามุมเล่น
ระเบียงอะบอลอะไรวะ
ดาดฟ้ามีปะ
บอบอบอ
บ่ระเบียงชั้นสอง
กูเห็นแล้วกูเห็นแล้วกูเห็นแล้ว เห็นกูเนี่ย
เนี่ยงูเขียวหางใหม่ของแท้
<laughs>
นั่นแหละอยู่ทั้งนั้นแหละวิวขวา
รอวัด
ขวาสุดนะเห็นเห็นแต่ขวาสุดนะ
เอาดิบอล ไอ้เหี้ยก็โดนว่ะ
กูไปมันก็เห็นกูแล้ว
โอ้ยเน็ตอ่ะ
เล่นนี่บอลเล่นนี่เล่นนี่
อืม
ในยินน้ำมึงละมั้งนะว่า
แม่งเล่ง เล่งชิบหายเลย
เสียงเลย
บอลบอลล้อหลุด
น็อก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 
ลองหนึ่ง
สวย
บอกได้เลย
ไฟไฟเร็ว
โดนโดนไฟโดนไฟ
ร้อนไหมร้อนไหม
มันโดนมันโดนมันโดน มันปั๊มยากัน
กูเนี่ยร้อนไอ้เหี้ย
ตาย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 
กูร้อน
ปั๊มยา
ตายตาย
กูร้อนกูร้อน
บอลปั๊มยา
เฮียยากูเบิดยากูเบิด
บ่ทัน
ตาย
ทัน
ยากูเบิดยากูเบิด
โอ้
ยากูเบิด
ตาย
เหี้ยวงมันแห้งเกินว่ะ
วงมันแหงวงมันแหงวงมันแหง
เออ ถึง